สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวป้าเอ็มจะพามาทำผัดมาม่าใส่ไข่ นี่มาม่า3ห่อ ไข่3ฟอง กระเทียม6กลีบ ผักอันนี้วันนี้จะเป็นผักคะน้าชยาหรือคะน้าเม็กซิโกนะคะ หรือเป็นผักอื่นๆก็ได้ที่ในบ้านมี เช่น คะน้ากะหล่ำ กวางตุ้ง พริกไทยป่น น้ำมันหอย3ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรา เอามาม่าแช่น้ำกันก่อนนะคะ อันนี้พอดีแกะไปแล้ว2อัน <coughs> แช่นานแค่ไหน แช่ ประมาณเส้นมาม่ามันแยกออกจากกันนะคะ ในระหว่างรอเราก็จะมาทำน้ำเครื่องปรุงไว้เลยเนาะ เราจะใช้ ไม่ให้มันเค็มมาก เราก็จะใช้แค่ เราใช้3ห่อ เราใช้แค่ครึ่งเดียวค่ะ ก็คือ1ห่อครึ่ง ใช้1ห่อครึ่งพอ อันนี้ของเรามีเด็กนะคะ เราใส่ พริกไปแค่นิดหน่อยพอ ไม่ต้องเยอะ กลัวน้องจะเผ็ดไป เดี๋ยวขอตักออกนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ เครื่องปรุงอะไรเราก็ ใส่ ซีอิ๊วขาว ใส่ซอสฝาเขียว ใส่น้ำมันหอยลงไป นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายเราใส่ลงไปเลยเพราะว่า เดี๋ยวเราจะทำเป็นน้ำซอสเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปสักประมาณ2 ช้อนโต๊ะเนาะ1ประมาณ2ประมาณ2ช้อนโต๊ะ นี้เราก็มาสับกระเทียมรอนะคะ เราตอกไข่รอเลยนะคะ ถ้ามีไข่เสียเราก็จะได้ทิ้งได้เลย ขออนุญาตเปลี่ยนภาชนะนะคะ พอดีว่าอันเก่ามัน เล็กไปหน่อย พอเส้นแยกกันแล้วเราก็เอามาใส่กระชอนแยกไว้ค่ะ เทน้ำมันใส่กระทะนะคะ ก็เพิ่มไปอีกนิดนึง ปิดไฟค่ะ ใส่กระเทียมลงไป ไข่น้ำมันใส่ตะไคร้ กระเทียมเหลืองก็ ใส่ไข่ไปค่ะ เติมน้ำมัน ใส่ผักลงไปก่อน น้ำนิดนึงค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ มีอะไรในบ้านก็ ไข่มาม่าผักทำง่ายๆเมนูง่ายๆ พอผักเริ่มสุก แล้วก็ใส่เส้นมาม่าลงไปเลยค่ะ ไฟนิดนึง ไฟอ่อนถึงไฟกลาง แล้วก็ใส่น้ำปรุงเลยน้ำซอส ใส่น้ำซอสเลยนะคะ ไฟกลางนะคะไฟกลาง คลุกให้น้ำซอสเข้ากัน แล้วก็ใส่ไฟนิดนึง ชิมนิดนึงนะคะ อนุญาต เสร็จ คลุกก่อน แล้วก็ชิมรสนะคะว่ามัน ได้หรือยัง พอแล้วค่ะ รสชาติใช้ได้แล้ว ตักใส่จานกันนะคะ ไป นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดมาม่าใส่ไข่ ทำง่ายๆวัตถุดิบก็หาง่ายๆมีอยู่ในครัวนะคะ เดี๋ยวเลยไปทำทานกันนะคะ